ต่อไปนะครับก็เป็นปัญหาที่3ชื่อว่าปัญจายตนะกัมมนิพพติปัญโหปัญหาว่าด้วยเรื่อง การเกิดขึ้นของอายตนะ5นะที่เกิดขึ้น ตามกรรมนะปัญจายตนะก็คืออายตนะ5นะครับ ปัญจายตนะตรงนี้นะ อายตนะ5นิพพติแปลว่าเกิดขึ้นเกิดขึ้น เป็นผลของกรรมนะครับปัญจายตนะ อายตนะ5อันนี้เป็นผลของกรรมแต่ไม่ใช่วิบากนะวิบากนี่ก็จะเป็นด้านนามธรรมอย่างเดียวส่วนปัญจายตนะอายตนะ5นี่เป็นรูปนะครับปัญจายตนะ อายตนะ5นะครับ ปัญจายตนะ ปัญจแปลว่า5นะครับ ปัญจายตนะ นะครับ1คือจักขายตนะนะครับ จักขายตนะก็คือจักขุปสาทรูปนะครับ ที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยอยู่ใน บริเวณตานะครับ2ก็คือโสตายตนะ พวกนี้เป็นผลของกรรมนะครับตัวนี้คือโสตปสาทรูป3คือ คานายตนะ ตัวนี้คานะปสาทรูป4ชิวหายตนะ ชิวหาปสาทรูป5กายายตนะ กายปสาทรูป นะครับนี่คือปัญจายตนะอายตนะ5นะอายตนะก็คือ จุดเชื่อมต่อที่จะก่อให้เกิดวิญญาณแล้วก็เป็นบ่อกเกิดของ ความสุขความทุกข์ความสุขความทุกข์ก็คือเวทนาบ่อกเกิดของสัญญาความจำเครื่องหมายต่างๆนานาบ่อกเกิดของ กุศลอกุศล สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายหลักๆก็คือเป็นบ่อกเกิดของ จิตแล้วก็เจตสิกต่างๆนะอย่างนี้แล้วก็วัฏฏะสงสารก็ยืดเยื้อยาวนานต่อไปได้นะครับ นี่คือความหมายของ ปัญจายตนะนะทั้งตัวองค์ธรรมให้ด้วยนะครับเป็น ปสาทรูปทั้ง5เป็นความใส ของ ประสาทที่มีความสามารถในการรับอารมณ์ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายนะครับนี่คือ ปัญจายตนะนะครับ ในเรื่องนี้นะพระเจ้านาคเสนก็ได้ถามเกี่ยวกับเรื่อง อายตนะทั้ง5เนี่ยเกิดจาก กรรมเดียวกันหรือว่ากรรมต่างกัน ราชาอาหะพันเตนาคเสนะ ยานิมานิปัญจายตนานิ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญอายตนะห้าทั้งหลายเหล่านี้อันใด กิงนุตานินานากัมเมหินิพพัตตานิอุดาหุเอเกนะกัมเมนะ อายตนะห้าทั้งหลายเหล่านี้เกิดแล้ว ด้วยกรรมต่างๆกันนะกรรมต่างๆนานากรรมะกรรมต่างๆกัน หรือว่าอุทาหุหรือว่าเอเกนะกัมเมนะด้วยกรรมกรรมเดียวนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย เกิดจากกรรมหลายกรรมหรือกรรมกรรมเดียว นะก็แน่นอนก็เกิดจากหลายกรรมท่านพระอรหันต์นาคเสนก็ตอบนะคือเวลาที่ เรามาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์หรือสัตว์ต่างๆไปเกิดเนี่ยก็จะมีกรรมหนึ่งนำเกิดนะเรียกว่าชนกกรรมก็เป็นอันหนึ่งนะส่วนกรรมที่ทำให้มีตาหูจมูกลิ้นกาย ให้สร้างฉากชีวิตนู่นนี่นั่นก็จะเป็นกรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มาสนับสนุนมาอุดหนุนต่างๆนะก็จะเป็นกรรมชนิดอื่น สรุปแล้วก็เกิดจากกรรมหลายกรรมนั่นเองนะโดยมีกรรมหนึ่งเป็นกรรมนำเกิดและกรรมอื่นก็อุดหนุนสนับสนุนให้ได้เห็นดีได้ฟังเพราะอะไรก็ว่าไปนะครับ ท่านพระอรหันต์นาคเสนก็ตอบว่า นานากัมเมหิมหาราชนิพพัตตานิ ดูก่อนมหาบพิตร อายตนะห้าทั้งหลายเหล่านี้เกิดแล้วด้วยกรรมต่างๆกันนะเอเกนะกัมเมนะไม่ใช่กรรมเดียวกันนะก็มีกรรมหนึ่งนำมาเกิด นะ กรรมหนึ่งก็ให้ ตานะอีกกรรมหนึ่งก็ให้หู อีกกรรมหนึ่งก็ให้จมูกอีกกรรมหนึ่งก็ให้ ลิ้นอีกกรรมหนึ่งก็ให้กายนะก็แล้วแต่อย่างนี้ทำนองนี้นะครับก็คนละกรรมกันนั่นเอง โอปัมมังกโรหิ ท่าน พระเจ้ามิลินก็ขอให้ แสดงอุปมาขอท่านจงกระทำอุปมาด้วยขอรับท่านพระนาคเสนตอบว่า ตังกิงมัญญสิมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรพระองค์ ย่อมทรงเข้าใจซึ่งเรื่องนั้นว่าอย่างไร เอกัสมิงเขเตนานาพีชานิ วัปเปยุง ในนา หนึ่งผืนในนาหนึ่งนาเนี่ยนะพืชนานาชนิดถูกหว่านลงไปนะชนทั้งหลายก็จะหว่านพืชนานาชนิด นะพึงหว่านซึ่งพืชนานาชนิดลงไป เตสังนานาพีชานังนานาพลานินิพพัตติยุง ผลนานาชนิด พึงบังเกิดขึ้น จากพืชนานาชนิดเหล่านั้นนะผลนานาชนิดของพืชนานาชนิดก็จะพึงเกิดขึ้นในนาอันเดียวกันนั่นแหละ ใช่หรือไม่ พระเจ้ามิลินตอบ อามะพันเตนิพพัตเตยุง ข้าแต่ท่านผู้เจริญใช่ครับ ผลนานาชนิดของพืชนานาชนิดก็พึงเกิดขึ้นได้นะอันนี้ก็เหมือนกับ นาเนี่ยกรรมหนึ่งให้มาเกิดก็เป็นเหมือนไร่นา กรรมนี้เป็นเหมือนไร่นาให้มาเกิดนี่คือกรรมที่นำเกิดทีนี้ เมื่อมีกรรมนำเกิดแล้วก็กรรมอื่นๆก็ให้ตาหูจมูกลิ้นกายนั่นเองก็เป็นพืชแต่ละชนิด ที่หว่านหรือว่าปลูกลงในนาอันเดียวกันอย่างนี้นะครับ ท่านพระอรหันต์นาคเสนก็สรุปว่าเอวะเมวะโขมหาราชะยานิยานิปัญจายตนานิ ดูก่อนมหาบพิตร อายตนะห้า ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าใด ตานิตานินานากัมเมหินิพพัตตานิ อายตนะห้าทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นก็เกิดแล้วจากกรรมต่างๆกันนะเอเกนะกัมเมนะไม่ใช่เกิดด้วยกรรมเดียวกัน ท่านพระเจ้ามิลินก็ยอมรับ กัลโลสิพันเต นาคเสนะข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญท่านตอบสมควรแล้วขอรับ ปัญจายตนะกัมมะนิพพัตตปัญโหตติโย ปัญหาว่าด้วยเรื่องอายตนะห้าจักขายตนะโสตายตนะ ฆานายตนะชิวหายตนะกายายตนะ เกิดด้วยกรรมต่างๆกันจบแล้วนะ เกิดใน นาผืนเดียวกันนี่แหละนะและนานี้นะก็มาจากกรรมหนึ่งกรรมที่ให้ กำเนิดมาเป็นชนกกรรมส่วนพวก ตาหูจมูกลิ้นกายก็กรรมอื่นๆก็มา ปลูกแล้วก็งอกขึ้นมาในนานี้อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ